คนไม่เชื่อก็ก็ด่าบ้าง ว่าบ้างก็มีครับ
พ่อมึงเป็นตำรวจเหรอ
ไม่ถูกใจเขาก็ด่า
โอ้ยไม่ใช่ญาติกูเป็นเราก็พูดไปอย่างนี้ตลกตลกไปใช่ไหมล่ะ
ก็กูจะไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ด่าพ่อเป็นตำรวจหรือ
ญาติกูเป็นแต่ที่ไหนได้ไม่มีใครเป็นหรอก เรียนจบก็เรียนไม่สูงอ่าเรียนจบแค่มสาม
ออกจากโรงเรียนปุ๊บก็มา มาที่กรุงเทพเลยครับ
แต่ก่อนเป็นรอพอ
แล้วก็เบื่อ เบื่อแล้วก็มาขับวิน
ก็ชอบงานแนวนี้ วิ่งวินนะ
นัดกันเนอะป๋า เราเป่านกหวีดดีกว่าไหมทำให้จราจรมันไม่ติดอ่าป๋าหยวนก็เออแต่ป๋าก็ติดธุระเยอะนะใช่ไหมล่ะ อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมีอีกคนหนึ่งก็ได้ให้ลูกพี่ก็ได้ลูกพี่ป้อมอ่า ช่วยกัน
เห็นเพื่อนโบกเขาก็โบก โบกทุกวันแล้วก็ไปช่วยเขาไง
เห็นผมทำอย่างเงี้ย เขาก็อยากจะช่วยอยากแบบชอบนะคือเขาเห็นแบบความรู้สึกก็แบบเดียวกันนี่แหละคือรถมันติดขัดจริงๆอ่ะมันไปไม่ได้
ชั่วโมงนึงอะเต็มที่ครับโล่ง
ถ้าที่เขาโบกรถไม่เป็นนะ
ก็มาถามเพื่อนๆว่าเออเป็นไงวะเราไปเป่านกหวีดนี่เป็นไงขับดีไหมเออก็โอเคเพื่อนโอเคเออ
พวกที่อยู่วินก็อ้าวซื้อกระทิงแดงซื้อน้ำ อะไรไปให้กินบ้างอะไรบ้าง
เก่งหน่อยเก่งหน่อยเฮ้ย
รำคาญนะครับ มันไม่ใช่อ่ะ โบกยังไงมันก็ติดอยู่ดีครับเพราะว่าเขาไม่ใช่ตำรวจไง
ไม่ใช่หน้าที่ของเขาที่จะต้องมาทำแบบนี้ มันน่าจะเป็นหน้าที่ของตำรวจมากกว่า เพราะผู้คนมองเนี่ยเขาจะดูว่าเออเธอแค่เป็นขับวินมอเตอร์ไซค์ความเกรงกลัวความอะไรมันไม่ใช่
บางทีมันก็ทำให้เราหงุดหงิด ไม่มีใครเคารพไงก็ขี่ผ่าไปอย่างนั้นแหละโบกก็รำคาญเฉยๆ
แฟนไม่เข้าใจไงหาว่าเราเองอะไรสังคมตัวเราเองยังยังไปไม่ถึงไหนเลยจะไปช่วยเหลือสังคมอะไรเงี้ยแฟนคิดต่างกันไง
โบกรถก็ช่างอะไรก็ช่างอย่างเงี้ย แต่ว่าพี่ดูหาพี่ก็อยากให้เขามาละพี่ก่อน
วิ่งรถได้โนตังน้อยจังเลย ไปถึงบ้านใช่ไหมล่ะ เออทำไมได้แค่นี้เออ
ค่ะ ก็ มีเรื่องเดียวที่ว่ากลัวก็คือว่าก็ คือเราอะเอ๊ะไอ้นี่มันจะมาโบกทำไมมันไม่ใช่ตำรวจ
ไอเราก็พูดไม่ได้ใช่ไหมว่าเราเอ้ยโบกรถอยู่ <laughs> ก็ไม่กล้าพูดเอ้ยมันรถติดเราก็บอกอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ช่วยสังคมมันไม่ได้ช่วยมากมายไม่ใช่แบบคือสิบนาทีห้านาทีอะไรเงี้ย ปัญหามันเกิดขึ้นอยู่แค่นี้แหละ
หนึ่งเขาก็ไม่เข้าใจเราสองเราก็ไม่เข้าใจเขา ก็เป็นอย่างเงี้ยอ่ะ
แฟนไม่ได้ลงรายละเอียดว่าผมใช้ถนนเส้นนี้เป็นทางหลักก็คืออาชีพทำมาหากินรับจ้างถ้ามันติดขัดจริงมันก็ไปไม่ได้
งานตรงนั้นบางทีแบบว่า มันก็รอได้ไงรถติดก็ปล่อยมันติดมาก่อนบางทีงานพี่ลูกค้ามารอไม่ได้ไง สมมติเขาให้ไปส่งตอนนี้นะก็จะไปข้างนอกนะก็ต้องรีบไปให้เขาอ่าอยากให้เขาเข้าใจตรงนี้
กอดหน่อยได้ไหม ด้วยคำว่าคิดถึง อยากฟังอีกสักครั้งหนึ่งให้ใจได้อุ่นใจ อยู่ห่างกันขนาดนี้ คิดถึงกันบ้าง
ก็คงไม่ได้ขับวินละมั้งคงจะเลิกได้
โบกไปเรื่อยๆเพราะผมอยู่นี่มาก็นานแล้ว
ก็ไม่ได้อยู่แถวนี้แล้วก็คงเลิกครับ
ให้เวลาสังคมเท่าที่มีเวลาให้
ถ้ากลับบ้านนอกก็คงไม่ได้มาโบกแล้วมั้งครับ ถ้าไปอยู่บ้านนอกอะไรเงี้ย
ผมอยากจะถ่ายทอดให้คนอื่นเขาเห็นได้ทำตามอย่างเงี้ยเจตนาใจจริงๆ
สิ่งไหนเราทำช่วยเขาได้แล้วก็ช่วย
แบ่งปันเวลาที่เราเสียไปใช่ไหมล่ะเออแค่นิดนึง
ช่วยเหลือคนบาดเจ็บอะไรก็แล้วแต่คนแก่คนข้ามอะไรแม้กระทั่งหยุดรถ ให้คนข้าม
ให้เขามีความสุขให้เขากลับบ้านเร็ว
ก็สุดยอดแล้วครับ สำหรับผมนะครับ อ่า
พี่ป้อมเคยโบก เออ มันโล่ง ทำเหมือนเขามั่ง น่าจะมีสักคนหนึ่งนะ ผมว่าน่าจะมีสักคนหนึ่ง